ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ช่องฟังทางนี้ก็ได้นำเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ นิทานธรรมะคติสอนใจ เรื่องบันทึกรักจากแม่ มีคู่รักคู่หนึ่ง หลังจากแต่งงานกันมาได้ ยี่สิบ ปีกว่าๆ วันหนึ่ง ฝ่ายภรรยาบอกกับสามีว่า ให้ออกไปทานข้าวเย็น และดูหนังกับผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงคนที่ภรรยาอยากให้สามีไปทานข้าวเย็น และดูหนังด้วยนั้น คือแม่ของสามีเธอเอง ซึ่งเป็นม่ายมาสิบกว่าปีแล้ว เย็นวันศุกร์หลังเลิกงาน ผู้เป็นสามีขับรถไปรับแม่ที่บ้าน เมื่อไปถึงบ้านแม่ แม่นั่งรอเขาอยู่ในบ้าน โดยสวมชุดที่แม่ใส่ในวันฉลองครบรอบแต่งงานครั้งสุดท้าย แม่พลางยิ้มรับเขาด้วยใบหน้าที่แจ่มใส เขาพาแม่ไปภัตตาคารที่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้หรูหรา แต่ก็ดีเยี่ยม และบรรยากาศอบอุ่นสบายมาก แม่ควงแขนเขาเดินราวกับว่า เป็นสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่ง เขาอ่านเมนูอาหาร เพราะสายตาของแม่อ่านได้เพียงตัวหนังสือตัวใหญ่ๆ ตอนที่ลูกยังเล็กนั้น แม่ต้องเป็นคนอ่านเมนูอาหารให้ลูกฟัง เขาคุยกับแม่สนุกสนานมาก จนไปดูหนังไม่ทัน เมื่อเขาไปส่งแม่ที่บ้าน แม่พูดกับเขาว่า แม่จะออกไปเที่ยวกับลูกอีกนะ หลังจากนั้นไม่นาน แม่เขาก็เสียชีวิต ด้วยอาการหัวใจวายเฉียบพลัน หลังจากเสร็จงานศพของแม่ เขาได้รับจดหมาย พร้อมใบเสร็จจากภัตตาคาร ที่เขากับแม่เคยไปรับประทานอาหาร โดยมีกระดาษแผ่นเล็กๆ แนบมาด้วย พร้อมข้อความว่า แม่จ่ายค่าอาหารชุดนี้เรียบร้อยแล้ว รักลูกนะ ณ วินาทีนั้นเอง เขาจึงได้เข้าใจถึงความสำคัญของการกล่าวคำว่ารัก ต่อคนที่เรารักในช่วงเวลาที่มีชีวิตอยู่มากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะครอบครัวของเขา ซึ่งประกอบด้วยภรรยาและลูก จากเรื่องข้างต้น จึงเห็นถึงความรักแท้ของแม่ที่มีต่อลูกได้อย่างชัดเจน ดังนั้น วันแม่ปีนี้ หรือปีไหนๆ หากใครยังไม่ได้เคยกล่าวคำว่ารักแม่ ก็ควรถือโอกาสวันสำคัญนี้ นำดอกมะลิไปกราบท่าน และบอกรักท่านเสียแต่วันนี้ ก่อนที่จะไม่มีโอกาสได้บอกรักท่าน เพราะเมื่อเวลาผ่านไป ชีวิตของแม่ก็เหมือนกับไม้ใกล้ฝั่ง ทำดีกับท่านในขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ดีกว่าทำดีในวันที่ท่านจากเราไป และวันแม่ปีนี้ก็จะเป็นวันที่มีค่าและมีความหมายอย่างแท้จริง ช่องฟังทางนี้ ขอบพระคุณเนื้อหาที่มาของข้อมูล ขอบคุณทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟังคลิปนี้ การให้ธรรมทาน ชนะการให้ทั้งปวง แชร์ธรรมะเป็นทาน ได้บุญปัญญาบารมี จะมีดวงปัญญาสว่างไสว รู้แจ้งแทงตลอดทั้งทางโลกและทางธรรม ท้ายนี้ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความดี ปราศจากความทุกข์ทั้งปวง